สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าหัวใจสลาย เสียใจหนัก อกหักก็ตายได้ เขาบอกว่าคนเราตายได้เพราะหัวใจสลายจริงๆนะ และโรคนี้มีชื่ออันแสนเศร้าว่า Broken Heart Syndrome คือโดยโรคหัวใจสลายเนี่ยทางแพทย์แจ้งว่าเป็นภาวะหัวใจหยุดทำงานเฉียบพลัน เชื่อว่าเกิดจากความเศร้าเสียใจ ความเครียด หรืออาการช็อกจากการสูญเสียจนกระทบให้หัวใจหยุดทำงานนะคะ อาการเป็นอย่างไรเขาบอกว่าข้อสังเกตคือผู้ป่วยเนี่ยจะเกิดภาวะเจ็บหน้าอกกระทันหัน รวมกับเริ่มหายใจลำบาก นะคะ คล้ายอาการโรคหัวใจขาดเลือดรุนแรง สามารถมีอาการหลายนาทีหรือนานเป็นชั่วโมง ระหว่างมีอาการเหล่านี้ผู้ป่วยอาจมีอาการหน้ามืด ความดันเลือดต่ำ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และหัวใจวายร่วม ด้วยได้นะคะ แล้วใครบ้างล่ะที่เสี่ยง หัวใจสลาย สิ่งที่น่าตกใจคือโรคนี้สามารถเกิดได้กับ ทุกคน โดยผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีประวัติโรคหัวใจมาก่อน แต่หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่า 55 ปี จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจสลาย นะคะ มากกว่าผู้ชายวัยเดียวกันถึง 9.5 เท่า ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 55 ปี จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจสลายมากกว่าผู้ชายในวัยเดียวกัน 3 เท่านะคะ เพราะหัวใจผู้หญิงเนี่ยนะคะ เบาบางกว่าหรือ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของระดับฮอร์โมน เนื่องจากในร่างกายผู้ชายมีฮอร์โมนเอสโตรเจน และตัวรับ อะดรีนาลีนเนี่ยนะคะมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายจึงสามารถรับแรงกดดันและภาวะเครียดได้ดีกว่า อีกทั้งส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยทนต่อฮอร์โมนความเครียดได้ดีกว่าด้วยนะคะ บอกว่าใครเป็น คนคิดพบเรื่องนี้ โรคหัวใจสลายถูกบันทึกครั้งแรกในปีพ.ศ. 2542 โดยทีมนักวิจัยในประเทศญี่ปุ่นพบว่า ผู้หญิงวัยทองเป็นประชากรกลุ่มที่มีอาการ หัวใจสลายมากกว่ากลุ่มอื่น คือมีความผิดปกติของห้องหัวใจ ล่างซ้ายที่มีลักษณะ โป่งพองดูคล้าย ไหดักจับปลาหมึกของญี่ปุ่นนะคะ โดยทีมแพทย์เนี่ยวิจัยพบว่าผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของหัวใจประเภทเนี่ย90%เป็นผู้หญิงที่อยู่ระหว่าง 58 ถึง 75 ปี นะคะ การป้องกันโรคหัวใจสลายปัจจุบันยังไม่ทราบกลไกที่ทำให้ การเกิดความผิดปกติเนี่ยอย่างแน่นอนหรือชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าระดับฮอร์โมนที่หลั่งในขณะที่เครียด เช่นอะดรีนาลีนที่เพิ่มขึ้นเฉียบพลันอาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติที่กล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายพอง แบบมันโป่งพองอะไรขึ้นมาจนทำให้ผิดปกติ ดังนั้นการป้องกันโรคหัวใจสลายได้ดีที่สุดคือทำจิตใจให้เข้มแข็งปล่อยวาง เรื่องที่ตอกย้ำความผิดหวังหรือเสียใจ หากสังเกตว่าตัวเองเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะ ควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อเช็คหัวใจกันต่อไปดีกว่านะคะ โรคก็คือ หรือเรียกง่ายๆว่าโรคหัวใจนะคะถ้าใครเป็นโรคหัวใจอ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองต้อง เช็คดูนะคะ เพราะว่าหัวใจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเรานะคะ ไม่ว่าเป็นอะไรก็ไม่สมควรที่จะปล่อยปละละเลยนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอมาเตือนเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ